มานี่คนเยอะขนาดนี้นี่สถิติมันต้องแม่นนะครับจะมาบอกเป็นร้อยเป็นร้อยเพลงไม่ได้นะครับ
อ้าว
ละครเรื่องข้ามเวลาหารักเราร้องเพลงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพลงผมร้องเดี่ยวไปทั้งหมดสามสิบเก้าเพลงร้องกับคนอื่นสิบแปดเพลง
โอ้โห เป๊ะมาก พี่จำแม่นมากเลยสมองดีมากไม่น่าเชื่อเลย
เออก็ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่มีความทรงจำที่ดีอะนะ
เฮ้ย ความจำความจำ
ความทรงจำ
นี่ หวังว่าคงไม่เหมือนกับสวัสดิภาพเมื่ออะไรเมื่อกี้นะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีสวัสดิภาพคือ
ขอให้เดินทางโดยสุขภาพ อะไรไม่เอานะ
โอเค I love you
ครับ
คือว่าผมจะบอกว่า พี่ผมเป็นคนที่มีความทรงจำที่เอ้ยความจำ
ครับ
คนที่มีความจำที่ดีครับแต่ว่าทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพลงเนี่ยผมสามารถไล่ได้ทุกเพลงว่ามีเพลงอะไรบ้าง
โอ้ จริงเหรอ
เฮ้ย
ผม
ว่าไป
เดี๋ยวนะผมพูดจริงๆนะอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมผมพูดจริงผมจำได้จริง
อ่ะ อ่ะไหนว่ามาสิ
โอ้โห
เพราะหัวใจสู้ใจด้วยแรงก็ตาทูพี่กินหนึ่งมาเลขสามศูนย์คุณเธอโอ้โอ้ยคนมันรักคู่กัดประวัติศาสตร์เม็ดเล่ไม่ต้องอ่านก็ได้ผ่านไปเก่าวันนี้ไม่มีเธอยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บเกิดมาแค่รักกันที่ฉันเคยยืน
พอจะกับพ่อคุณ
ไม่รู้แหละรอบสุดท้ายผมจัดเต็มอ่ะ ครับ I love you ครับ
เอา
I love you
นี่ นี่จะไม่เป็นนักร้องแล้วเหรอ นี่คือครั้งสุดท้ายจะไม่บนคอนเสิร์ต
ก็ครั้งสุดท้ายของเลิฟไม่กลัวคงไม่เลิฟ
อ๋อ
ในรอบนี้ในรอบปีนี้
อ๋อ ก็นึกว่าครั้งสุดท้าย
นึกว่าจะได้ครั้งสุดท้าย
ยังยังผมผมยังไม่รีบจากไปไหนหรอก
เออ อ๋อ
แม่
คือไอ้ไอ้หยิบมาเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่ชอบตอนที่มันเล่นเป็นตุ๊ดแล้วตอนอ่านเนี่ย
ก็พอดีบางครั้งอยู่ในวงการมันก็เหนื่อยเวลาแอปนะ นี่ไงนี่ไง เวลาเล่นอย่างเงี้ยเราก็เชื่อกันจัง
นี่ พี่ว่านะโตโน่เดี๋ยวถ้าเกิดเขาอยากจะรู้ว่ามีเพลงอะไรบ้างเนี่ยให้เขาไปซื้อซีดีดีกว่าไหมคะ
เออ
พี่นกครับ
ตอนนี้เรามาโชว์ดีกว่า
ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยรู้ว่าเพลงที่เราคัดมาเนี่ยอยู่ในวัยทองของวงการเพลงทั้งนั้น
เฮ้ย โตโน่เฮ้ย ยุคทองยุคทอง
อะไรนะผมพูดอีกแล้วเหรอ
ยุคทอง
โอ้ไม่น่าหรอกพี่นกสะดุ้งเลย
เออ
ไปไปนอนสะดุ้งเชียวแม่ โอเคครับ I love you ครับพี่นก ยุคทองยุคทองของวงการเพลง
ยุคทองเออ เอ้ยนี่ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงภาษาอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้เลย โอเคครับต่อต่อต่อกันเลย
ครับ
ถึงไหนกันแล้ว
ตอนนี้
ถึงไปยุคทองถึงยุคทองถึงยุคทอง
ไม่ทองอะไรของแกเนี่ย
ถึงยุคทองแล้วของของแก้มยุคทองไง
ไม่ไม่ไม่เน้นวัยไม่เน้นวัยฟังได้ทุกวัยอ่า
อ่าเออฟังได้ทุกวัย
ฟังได้ทุกวัย
ได้ทุกวัย
ฟังได้ทุกวัย
แต่ตอนเนี้ยวัยเนี้ยอยากเต้น
อ่า อุ้ยเราพร้อมแล้ว เมื่อกี้นี้เราสัตหากันมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่เครื่องเราร้อนกันหมดแล้ว เบอร์ทีพร้อมกันหรือยังครับพร้อมครับพร้อมพร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ชาลาพร้อมหรือยัง ลงกันมา